ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องป้าจำลองสหายหลายคน ดูตะวันนะตะวันขึ้นนะ แล้วทำไมหมอกมัน ทำไมหมอกมันเป็นอย่างนั้นล่ะ มาตะวันนี่ขึ้น หมอกก็ยังมองไม่เห็นถนนเลยค่ะ พี่น้อง มันเกิดอะไรขึ้นคะ โอ้ เจ้าค่ะ เจ้า ตะวันนะคะ แต่หมอกก็ยังเหมือนเดิม ตรงนี้เขาก็ ปลูกมันใส่แล้วนี่ มันใหญ่แล้ว มันโตแล้วนะ มันโตแล้วเนาะ เริ่มจะเห็นภูเขาแล้วค่ะ เริ่มแล้วค่ะ ช่วงนี้มาขุด หาขุดอีปูแล้วก็ขัวหอยค่ะ อาชีพหลักค่ะ อันนี้นะเขาขัวหอยได้ช่วงนี้นะ ช่วงนี้ช่วงขัวหอยค่ะ ชาวบ้านชาวช่องเขาก็ไปหาขัวหอยนะคะ รวมทั้งคุณยายด้วยค่ะ ทำมาหากินค่ะ เก็บไว้กินนานค่ะ หอยนะ จะเป็นแบบนี้นะ ปลูกมันเนี่ย ปลูกมันเนี่ยค่ะ จะเป็นแบบนี้ค่ะ เขาจะทำร่องแบบนี้ค่ะ FC ค่ะ เนี่ย เขาจะทำร่องแบบนี้นะปลูกมัน ร่องเรียงเรียงไปแล้วก็ปลูกน้ำข้าวต้นนะ ตอนนี้มันเป็นราคาใครๆก็ไม่ให้ที่ดินว่างค่ะ มันเป็นราคามากเลยค่ะ ช่วงนี้นะคะ มันเป็นราคา ป่ะ นี่ภูเขาเริ่มเห็นแล้วเนาะ ภูเขาเริ่มเห็นแล้วค่ะ เห็นไหมเริ่มเห็นภูเขาแล้วเนาะ ตรงนี้ด้วย มันมืดมันมัวไปหมดเลย บรรยากาศก็ระดับนี้ค่ะ บ้านกกอก เริ่มเห็นภูเขาแล้วค่ะ โอ้ นี่ทางเข้าบ้านนะมองไม่เห็นเลย ตะวันสาดส่อง สายไฟมันหย่อนลงมา นี่ตามถนนหนทางค่ะนะ หนทางก็มองไม่เห็นเลยค่ะ น้ำหมอกเยอะค่ะ FC นี่เห็นไหมคะ FC เห็นหรือยังบัดนี้ ตรงนี้แห่งสวย งาม เป็นภูเขาไหมคะ แดดออก ตอนเช้ามันก็น้ำหมอกลงเยอะมองไม่ค่อยเห็น ภูเขาเท่าไหร่ ตรงนั้นมันน้ำแห้งหรือยัง หรือว่ายังอ่ะ ไม่เห็นอะไร บรรยากาศ แดดออกแล้วค่ะ นั่นภูผาแอกนะคะ เนี่ย ที่มองเห็นนี่นะภูผาแอกค่ะ ตรงนี้บริเวณโรงเรียน เอ้า ถังเขายังไม่มาเอาเหรอ ไม่วางอยู่นั่นนะ ถังยังไม่มาเก็บเอาเนาะ วันงานนะเพิ่งมาถ่ายวันนี้ นี่ภูเหล็กไฟค่ะ ที่โรงเรียน ที่จัดงานวันนั้น นี่กดต้นกระบก หมากบกยังอยู่นี่ ยายพาบ่มาเก็บเอา ดำๆ เดิมๆ เนี่ย นี่เดี๋ยวยายจะมานั่งไลฟ์อยู่นี่อยู่ สักวันหนึ่งนะ แต่ตอนนี้ยังไม่มา นี่ภูเหล็กไฟค่ะ แดดร่มลมตกเลย ภูเหล็กไฟ โอเคค่ะเนาะ ประมาณนี้ค่ะ แถวบริเวณโรงเรียนก็สะอาดสะอ้าน ถ้าแม่น้องไม่มาจัดเวทีก็ไม่สะอาด เนี่ย นี่สะอาดแล้วนะ เกลี้ยง เกลี้ยงตึ๊บเลย ขอบคุณค่ะที่เข้ามาดูคลิปย้อนหลังให้คุณยายนะคะ ขอบคุณมากๆ ค่ะ คลิปนี้ขอจบแค่นี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ให้คุณยายด้วยค่ะ ค่ะ ขอบคุณค่ะ